Bitkub กับโชคดีที่สร้างได้เอง อาทิตย์นี้ครับมีข่าวดีผมถือว่าเป็นข่าวดีนะและข่าวใหญ่มากๆที่สั่นสะเทือนวงการสตาร์ทอัพวงการการเงินวงการ Crypto นะครับนั่นก็คือ SCB นะครับ เข้าไปซื้อหุ้น 51% ของ Bitkub ของคุณท๊อป จิรายุสซึ่ง SCB ใช้เงินถึง 17,800 ล้านนะครับเข้าไปซื้อหุ้นประมาณครึ่งหนึ่งนะ 51% ก็คือเกินครึ่งมานิดหนึ่งทำให้ มูลค่าบริษัท Bitkub ที่ SCB ซื้อเนี่ยนะครับมูลค่าที่ 35,000 ล้าน หลายคนก็ถามว่าเป็นไปได้ยังไงบริษัทเป็นแพลตฟอร์ม Bitkub เนี่ยนะมี coin ด้วย มันจะ 35,000 ล้านได้ยังไงนะครับปีนี้นะครับคาดว่า Bitkub เนี่ยน่าจะทำกำไรได้ปีละประมาณ 2,000 ล้านนะครับซึ่ง 2,000 ล้านเนี่ย มูลค่าบริษัท 35,000 ล้านเนี่ยในเชิงของ การลงทุนเนี่ยเราจะคิดเป็น PE ratio นี่ผมเล่าให้ฟังสั้นๆเนาะหมายความว่ามูลค่า 35,000 ล้านแต่ว่าทำกำไรปีละ 2,000 ล้านเนี่ยต้องใช้เวลา 17.5 ปี ทำกำไรปีละ 2,000 ล้านอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ 17.5 ปีจะได้ 35,000 ล้านซึ่งไอ้ 17.5 ปีเนี่ยมันคือตัวเลขทางการเงินนะครับเขาเรียกว่า PE ratio ซึ่งผมไม่ได้พูดใน Podcast ตอนนี้นะครับถ้าใครลงทุนซื้อหุ้นจำเป็นจะต้องเข้าใจเรื่องนี้และ PE เนี่ยมันเป็นตัวทวีคูณนะครับสิ่งที่คุณทำกำไรได้ในปัจจุบันคูณด้วย PE จะกลายเป็นมูลค่าของบริษัท ที่คนเขาเชื่อว่าคุณจะทำได้ ซึ่ง Podcast ตอนนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่าเรื่องการลงทุนการซื้อหุ้นดีลกันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมตั้งชื่อ Podcast ตอนนี้ว่า Bitkub กับโชคดี ที่สร้างได้เอง คุณท็อปไม่ได้ถูกหวยนะครับไม่ได้โชคดีที่แบบนั่งอยู่บ้านเป็นลูกอาเซียแล้วอยู่ก็มีคนเอาเงินมาให้ 17,000 กว่าล้านแล้วก็บอกว่าคุณท็อปโชคดีกลายเป็นเรียกว่าอภิมหาเศรษฐีต้องเรียนตรงครับว่าผมติดตามบทสัมภาษณ์ของน้องท็อปเนี่ยขออนุญาตเรียกน้องท็อปนะครับเพราะว่าน้องท็อปเด็กกว่าผมเยอะจากหลายที่เลยนะครับ มีในเกลานะครับมีสัมภาษณ์คุณวูดดี้จากสื่อต่างๆไปออกรายการต่างๆมากมายผมดูตลอดเวลานะครับและผมก็ค่อยๆแกะรอยเขานะครับผมฟังในรายการของที่เขาสัมภาษณ์กับพี่วูดดี้นะครับคุณท็อปบอกว่าเขาโตปีละ 1,000% 1,000% ก็คือ10เท่า สมมุติว่าปีนี้นะครับเขาได้ยอดขายที่สมมุติว่า 3,000 ล้านนะครับปีที่แล้วยอดขายเขาอยู่ที่300ล้าน ปีก่อนหน้านั้นยอดขายอยู่ที่30ล้าน คุณไม่สงสัยแล้วครับว่าบริษัทอะไรมันโตได้10เท่า คำว่า10เท่าเนี่ย ภาษาสตาร์ทอัพเขาเรียกว่า 10x เขาเลยมีบริษัทลูกของ SCB ไงชื่อว่า SCB 10x การโต10เท่าได้เนี่ย เรียกว่าเป็น ความใฝ่ฝันอันสูงสุดของคนทำธุรกิจเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นสตาร์ทอัพได้เนี่ยก็จะทำให้คุณเติบโตได้จนกระทั่งเข้าสู่ยูนิคอร์นทีนี้วันนี้ครับ ผมจะมาแกะรอย ของคุณท็อปนะผสมกับเรื่องเล่าที่ผมฟังมานะครับผสมกับเรื่องเล่าส่วนตัวจากหนังสือที่ผมอ่านมามาเล่าให้ทุกคนฟังว่ากว่าที่คุณท็อปเนี่ยจะมาขาย Bitkub แล้วได้มูลค่า 35,000 ล้านเนี่ยเขามีองค์ประกอบของความสำเร็จอะไรบ้าง 5 องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบที่ 1 ครับคุณท็อปเนี่ยมีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะครับในสัมภาษณ์หนึ่งของคุณวูดดี้เนี่ยคุณท็อปเขาพูดเลยว่าชีวิตเขาเนี่ยเขามีเป้าหมายทีละ1ครั้ง นะครับเป้าหมายแรกของเขาเนี่ย คือเขาต้องการจะสร้างบริษัท Bitkub เพื่อจะเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดเป็นคนแรกๆของประเทศไทยนะที่ทำเรื่อง Crypto ในประเทศไทยนี่คือเป้าหมายแรกเขาเลยนะครับวันนั้นเนี่ยเขาก็มีตัวเขาอยู่คนเดียวเนี่ยใช้ชั้น2ของร้านของที่บ้านนะครับคอมพิวเตอร์อยู่1ตัวนั่งอยู่หน้าคอมและทุกคนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน อันนี้ผมย้ำเลยนะครับว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจจะเล่นกีฬาจะอ่านหนังสือถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเป้าหมายมันก็เหมือนกับปลายทางอะครับมันเป็นตัวกำหนดเข็มทิศของชีวิตคุณว่าเรื่องไหนคุณจะทำ เรื่องไหนคุณจะไม่ทำแต่มีเป้าหมายอย่างเดียวมันไม่พอครับมันต้องตามมาด้วยข้อที่2คือความเชื่อวันก่อนผมไปเขาใหญ่นะครับแล้วก็มีร้านร้านหนึ่งนะครับหลานๆก็บอกว่าดังมากต้องไป ร้านชื่อว่า Mother Say No ชื่อร้านนะครับ Mother Say No คุณแม่บอกว่าไม่ ได้ยินชื่อร้านผมก็เอะใจแล้วว่า ชื่อร้านแปลกๆก็เลยไปอ่านไอตัวเมนูเขานะครับหน้าแรกขึ้นมานะครับ ซึ่งคำว่า Mother Say No เนี่ยใน ความตั้งใจของร้านเขาก็เล่าให้ฟังว่า หลายครั้งเนี่ยคุณแม่รักเรา ก็เลยพยายามจะปกป้องเราเวลาเราออกจาก comfort zone ก็บอกอย่าทำออกไปนอกบ้านอย่าวิ่งนะลูกออกไปจับของเดี๋ยวอันตรายทำให้เราเนี่ยไม่กล้าออกไปผจญโลกไม่กล้าทดลองทำสิ่งใหม่ๆร้าน Mother Say No เนี่ยบอกว่าบางครั้งการดื้อนะครับการดื้อนะในขอบเขตที่อยู่ในความปลอดภัยเนี่ยก็ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ ผมเดาเอาแล้วกันนะผมเดาเอาว่าสมมุติว่าเขาจะทำร้านอาหารแม่บอกอย่าไปทำเขาจะทำร้าน Mother Say No เป็นร้านที่สวยมากนะครับข้างนอกเป็นโครงเงี้ยใครเขาจะไปทำกันอย่าไปทำขาดทุน แต่เจ้าของร้านเนี่ยมีความดื้อ และต้องบอกว่าร้าน Mother Say No ประสบความสำเร็จมากนะครับคนแน่นคนเต็มตลอดเวลา เรียกว่าขายดีระเบิดระเบ้อ ทีนี้กลับมาที่คุณท็อปครับคุณท็อปเขามีความเชื่ออะไรนะครับถ้าใครเคยฟังประวัติของคุณท็อปตอนต้นๆคุณต้องคิดว่า เมื่อโอ้โหกี่ปีก่อนนะเอาสัก8ปีก่อนแล้วกันนะผมจำปีไม่ได้ ถ้าคุณมาบอกพ่อของคุณคุณท็อปก็เรียนที่อังกฤษนะออกฟอร์ด แล้วกลับมา เพื่อนๆได้ทำงาน consult เงินเดือนเป็นหมื่นเงินเดือนเป็นแสนแต่คุณบอกพ่อของคุณว่าคุณจะทำเรื่องของการเทรดบิตคอยน์ในวันที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทำนะครับพ่อแม่คุณยังไม่เชื่อ คำถามก็คือพ่อแม่คุณยังไม่เชื่อ ถ้าคุณไม่มีความเชื่อในตัวเองที่สูงพอ ไม่มีความดื้อในตัวเองที่มากพอแล้วคุณท็อปโดนปปง.เรียกไปตรวจสอบนะครับหาว่าฟอกเงิน เป็นคุณ คุณจะล้มเลิกไหม ถ้าความเชื่อคุณไม่แข็งแรงพอนะครับคุณจะโดนเสียงรอบข้างทั้งคุณแม่คนที่คุณรักภรรยาเพื่อนสนิทจะมาบอกคุณว่าอย่าไปทำหรอกนะครับคำว่าความเชื่อมันต้องผสมผสานกับเป้าหมายนะบางครั้งคุณมีความเชื่อแต่เป้าหมายคุณไม่ชัดครับพอเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะเจอกำแพงเพราะว่าคุณมีความเชื่อไง มันมีเส้นบางๆกั้นระหว่างความดื้อนะครับกับความบ้ามันมีเส้นบางๆนะงั้นคุณเท่านั้นที่ต้องแยกให้ออกลองนึกถึงเรื่องราวของเถ้าแก่น้อยนะคุณต๊อปชื่อคล้ายๆกันเลยนะคุณต๊อปกับคุณท็อป คุณต๊อปวันที่เขาขายไอ้สาหร่ายตอนต้นเนี่ย แล้วเขาทำสาหร่ายแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าเขาจะเอาสาหร่ายเนี่ยไปขายคนทั่วโลกแล้วเขาก็เดินไปขายเซเว่น ในวันที่บ้านยังไม่เป็นโรงงานเลย แต่เขามีความเชื่อแล้วเขาก็ไปทำสาหร่ายจนกระทั่งออเดอร์ล็อตแรกเขาทำได้แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วเลือดกำเดาออกจมูกถ้าคุณลองไปดูหนังกูได้นะ แปลว่าเขามีความเชื่อ ถึงขั้นที่ว่าทุกคนรอบข้างจากที่ไม่เชื่อหันมาเชื่อคุณ มีเป้าหมายข้อที่1นะข้อที่2คือมีความเชื่อข้อที่3สำคัญมากๆครับคือมีความอดทน คุณมีความเชื่อผมเชื่อเยอะแล้วผมมีเป้าหมายครับพี่แต่คุณไม่อดทนไง คุณคิดว่าคุณท็อปเขาทำแบบเนี้ย กี่วัน กี่เดือน กี่ปี ติดติดกัน ถ้าไปฟังประวัติคุณท็อปเขาไม่ได้ใช้ชีวิตชิลๆเหมือนเด็กหนุ่มทั่วๆไปจริงๆเขามีเงินระดับหนึ่งนะครับเขาจะขับรถสปอร์ตหรูโชว์รวยเดินทางไปเที่ยวถ่ายไลฟ์สไตล์อะไรก็ได้ แต่เขามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าจากเดิมนะครับเป้าหมายเขาบอกว่าทำบริษัทที่มันเทรด Crypto วันที่เขาทำ Bitkub สำเร็จ เป้าหมายของเขา step ที่2ก็คือเขาจะเป็นยูนิคอร์นยูนิคอร์นคือบริษัทที่มีมูลค่า เกินกว่า 30,000 ล้านบาทหรือว่า 1,000 ล้านเหรียญขึ้นไป เขาพูดเรื่องนี้นะครับตั้งแต่หลายหลายปีก่อนมากที่ผมติดตามเข้ามาเรื่อยๆนะเขาเชื่อ เขามีเป้าหมายนะเขาเชื่อและเขามีความอดทนเขาสร้างมันขึ้นไปเรื่อยๆหลายคนครับเห็นความสำเร็จเนาะ เห็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กไม่เห็นต้องเรียนมหาลัยเลยก็เป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กได้ก็ไม่เรียนมหาลัยเห็นสตีฟจ็อบส์ไม่เห็นต้องเรียนมหาลัยเลยก็อยากจะเป็นสตีฟจ็อบส์ตอนนี้ไม่ต้องมาร์คซักเคอร์เบิร์กไม่ต้องสตีฟจ็อบส์เห็นคุณท็อปเนี่ยเห็นน้องท็อปเนี่ย เห็นไหมพ่อดูน้องท็อปสิพี่ท็อปสิเขาทำได้เดี๋ยวผมก็ทำได้ ผมเห็นด้วยถ้าคุณมีเป้าหมาย ผมเห็นด้วยถ้าคุณมีความเชื่อ แต่ผมอยากให้คุณลงไปฟังรายละเอียด ไปอ่านหนังสือไปฟังประวัติของคุณท็อปดูว่าเขามีความอดทนอย่างแรงกล้า คุณท็อปเนี่ยเด็กๆไม่ค่อยขยันนะครับ เรียกว่าเกเรนะครับ ไปเรียนอยู่ต่างประเทศ ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ จนกระทั่งเขาย้ายมาอยู่ที่อังกฤษ แล้วเขาพลิกวิธีคิดของเขา แล้วเขาก็เข้าห้องสมุดอ่านหนังสือ เข้าห้องสมุดอ่านหนังสือ พูดง่ายๆว่า 365 วันเนี่ยเขาอ่านทุกวันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย วันที่เพื่อนๆปิดเทอมคริสต์มาสกลับมาเมืองไทย เขาก็อยู่ห้องสมุดอ่านหนังสือ คุณจะมาบอกว่าคุณจะเป็นอย่างคุณท็อปเนี่ย คุณสะสมความอดทนได้ขนาดนั้นในช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องเรียนหนังสือ ให้คุณสังเกตดูนะครับว่ากว่าที่เขาจะมาทำงาน มีความเชื่ออย่างแรงกล้า มีเป้าหมายที่ชัดเจน เขาเริ่มต้นจากการสั่งสม สะสมความอดทนติดติดกันเป็นปีๆมาก่อน ย้อนกลับไปขอเล่าเรื่องของพี่กระทิงนะครับ พี่กระทิงก็เป็นหนึ่งบุคคลที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ผมอยากให้ทุกคนลองไปฟังประวัติของพี่กระทิงนะครับ ฟังในเกลานะครับ พี่กระทิงสมัยเด็กๆเนี่ยขยันมาก ขยันถึงขั้นที่ว่า บ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เขาต้องอ่านหนังสือใต้แสงเทียนทุกวันตอนตีสี่ ทุกวันนะคุณทุกวัน เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองจนกระทั่งสามารถเข้าสแตนฟอร์ดได้ สแตนฟอร์ดคือมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกนะครับ ซึ่งเข้ายากมากนะครับ คุณต้องได้คะแนนภาษาอังกฤษระดับสูงมาก คุณกระทิง คุณท็อป มีพื้นฐานความอดทนที่คล้ายคลึงกันมาก และถ้าคุณไปลองฟังเรื่องราวของคนประสบความสำเร็จทุกคน แจ็คหม่า เหมือนกันไหม เขามีเป้าหมาย เขาอยากจะสร้างอีคอมเมิร์ซขึ้นมา เขามีความเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงโลกแห่งอินเทอร์เน็ตในประเทศจีน เขามีความอดทน โอ้โห กว่าแจ็คหม่าจะประสบความสำเร็จได้นี่ คุณลองฟังหลายๆรอบก็จะรู้นะว่าเขาอดทนมาขนาดไหน และสิ่งที่สำคัญครับ นอกจากมีเป้าหมาย มีความเชื่อ มีความอดทนแล้ว คุณจะต้องมีวินัย วินัยจะเป็นตัวส่งเสริมให้คุณมีความอดทนครับ วินัยคือการทำสิ่งที่คุณรู้ว่าต้องทำ แต่คุณไม่อยากทำ ซ้ำๆกันทุกวัน เพราะว่ามันจะทำให้คุณถึงเป้าหมาย วินัยคือการทำตามความเชื่อ ในเวลาที่บางครั้งร่างกายคุณไม่เชื่อ แต่จิตใจคุณเชื่อ วินัยคือการสั่งสมเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิต มันเหมือนกับ การออกกำลังกาย คุณจะวิ่งมาราธอนได้ยังไง ถ้าวินัยคือคุณบอกว่าคุณจะตื่นมาวิ่งวันละ1กิโลแต่คุณทำไม่ได้ ดังนั้นเขาบอกว่าคนเราทำอะไรติดๆกัน 21 วันแล้วนิสัยมันจะเปลี่ยนไป ไอ้ 21 วันเนี่ยครับ คือสิ่งที่ยากมากๆ ถ้าไม่เชื่อ คุณลองบังคับตัวเองให้อ่านหนังสือวันละ 30 นาทีติดกัน 21 วัน ห้ามขาดแม้แต่วันหนึ่ง ทำไม่ได้หรอกพี่มิ้นทำไม่ได้หรอกคุณมิ้นมันไม่มีเวลา คุณมีเวลากินข้าวไหมล่ะ คุณมีเวลาเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเกินวันละ30นาทีไหม แทนที่จะจับมือถือ เปลี่ยนเป็นจับหนังสือทุกครั้งที่คุณนึกขึ้นมาได้ ทำได้ไหมครับ ถ้าคุณสามารถทำสิ่งที่คุณไม่ได้อยากทำแต่คุณรู้ว่าคุณต้องทำติดติดกันเป็นเวลาเป็นเดือนๆเป็นเวลาเป็นปีๆมันจะทำให้ความอดทนของคุณ ขยายและมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อความอดทนของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นความเชื่อของคุณจะเข้าใกล้กับเป้าหมายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณรู้นี่ครับว่าคุณจะต้องเดินทางพันไมล์ วินัยคือการออกเดินทางทุกวัน จะมากจะน้อยไม่สำคัญแต่ขอให้ได้เดินเพราะทุกครั้งที่คุณได้เดินคุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นอีกนิดหนึ่ง4องค์ประกอบแล้วนะคุณท็อปเขามีเป้าหมาย ตอนแรกเชื่อใน Crypto ตอนที่2ปั้นบริษัทเป็นยูนิคอร์นนะครับซึ่งตอนนี้เขาทำสำเร็จแล้วเพราะอะไรครับเพราะเขามีความเชื่ออย่างแรงกล้าข้อที่3เขามีความอดทนอย่างหนักหน่วงนะครับใช้คำว่าอึดใช้คำว่าอึดแล้วกันนะข้อที่4คือเขามีวินัยครับวินัยของคุณท็อปไม่ได้สร้างขึ้นจาก ปีนี้หรือจากการทำงานเขาบ่มเพาะวินัยตั้งแต่สมัยที่เขาเรียน และข้อที่5ข้อนี้สำคัญมากนะครับพี่มิ้นครับผมมีเป้าหมายแล้วนะครับพี่ผมมีความเชื่อนะครับผมจะมาเปลี่ยนโลกผมมีความอดทนผมมีวินัยข้อที่5ครับ แล้วคุณมีความสามารถในเรื่องนั้นหรือไม่ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณมีความสามารถเรื่องไหน คุณรู้ตัวไหมว่าคุณไม่มีความสามารถเรื่องไหน คุณรู้ไหมว่าคุณเก่งอะไร คุณรู้ไหมว่าคุณอ่อนอะไร ถ้าคุณเก่งในเรื่องของเทคโนโลยีคุณอ่อนในเรื่องของบัญชี คุณเก่งเรื่อง tech ผมสมมุติว่าเป็นน้องท็อปแล้วกันนะ เขาเก่งเรื่อง tech เรื่อง Crypto นะครับแต่เขายังเก่งไม่สุด เขาก็จะเอาความรู้ของเขาเนี่ยไปศึกษาโดยใช้วินัยไปศึกษาเพิ่มเติมคุยกับคนเก่งๆไปคุยกับคนที่มีความเชื่ออย่างแรงกล้าคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ทำให้เขาเก่งอยู่แล้วเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ อ้าวแล้วจุดที่เขาไม่เก่งล่ะพี่บัญชีล่ะ ถ้าคุณไม่เก่งเรื่องไหน ขอให้คุณแยกให้ได้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้คุณไม่เก่งจริงๆ หรือคุณขี้เกียจที่จะพัฒนาไม่เหมือนกันนะ เช่นถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับคุณเก่งมากๆเลยเรื่องการตลาด คุณพอเข้าใจอยู่บ้างเรื่องเทคนะครับแต่ผมเนี่ย ไม่ค่อยเก่งเลยเรื่องบัญชีนะครับไม่ใช่ขี้เกียจพัฒนานะผมไปเรียนคอร์สบัญชีโอ้เรียนบัญชีของผู้ประกอบการของเจ้าของธุรกิจเรียนบัญชีสำหรับบริษัทมหาชนผมเรียนทุกบัญชีแล้ว ผมพอเข้าใจแต่ผมไม่เก่งเท่าคนทำบัญชี ถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่เก่งเรื่องไหน ให้คุณไปหาคนที่เก่งเรื่องนั้น ในราคาที่ถูกกว่าคุณไปทำเองจำประโยคนี้ไว้นะถ้าคุณไม่เก่งเรื่องไหนให้คุณหาคนที่เก่งเรื่องนั้น ที่สามารถทำเรื่องนั้นได้ในระยะเวลาที่เร็วกว่า หรือในราคาที่ถูกกว่าตัวคุณทำเอง ถ้าคุณมีเงินคุณเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะสมมุติว่าเป็นคุณท็อป ผมเล่าเรื่องคุณท็อปอยู่ แล้วคุณท็อปต้องไปวางบิล ช่วงต้นเลยไม่มีเงิน ก็เลยจะต้องเอาแรงไปแลกกับเงินเนาะก็เอาตัวเองเนี่ยไปวางบิล ผมสมัยก่อนผมก็วิ่งไปวางบิลเองนะครับ วิ่งมาหาลูกค้าเอง วางบิลรอบนึงใช้เวลาตั้ง3ชั่วโมง4ชั่วโมง ไปช้า5นาทีเขาบอกหมดเวลาก็ต้องไปรอเดือนใหม่ ผมไม่เก่งเรื่องนี้นี่นะ ผมจ้าง Messenger ไปวางบิล แล้วผมเอาเวลา4ชั่วโมงนั้นมาทำธุรกิจได้ดีกว่าไหม ปรากฏว่าดีกว่านะ ยอมจ้าง Messenger 300 บาทให้เขาไปทำงานให้ แล้วเรามาหาเงินได้มากกว่า 300 ผมก็เลยต้องจ้าง Messenger ทำบัญชี ผมนั่งทำบัญชีเองผิดๆถูกๆงงๆช่วงต้นๆตอนเปิดบริษัทนะครับทำบัญชีเองแล้วก็งงๆนะครับ บัญชีเจ้าเดิมก็ลงผิดลงถูก เอ๊ะทำไมผมใช้เวลาเรื่องนี้นานจังเลย ผมก็เลยไปจ้างคนที่เก่งเรื่องนี้กว่านะครับ ปรากฏว่าเรื่องเดียวกันผมทำ4ชั่วโมง น้องคนนี้ทำแค่30นาที เร็วกว่าผม10เท่า ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ คือคุณมีความสามารถในเรื่องนี้ แล้วคุณต่อยอดความสามารถของคุณขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยวินัย ด้วยความอดทน ด้วยความเชื่อ คุณจะสามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้นในแต่ละวัน และที่สำคัญ คนที่มาช่วยส่งเสริมคุณ คนรอบข้างคุณอ่ะ คนในองค์กรของคุณเนี่ยครับ จะร่วมกันเดินไปสู่เป้าหมายด้วยกัน นี่แหละครับคือคอนเซปต์ที่เวลาผมทำบริษัทนะ ผมจะบอกว่าเราจะเติบโตไปด้วยกัน เวลาเรารับน้องใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำงานในบริษัทเนี่ย ผมจะบอกประโยคนี้เสมอว่า เรื่องนี้น้องเก่งกว่าผมนะ ผมมีเรื่องนี้ที่ผมสามารถสอนได้ แต่สิ่งสำคัญคือเป้าหมายในระยะยาวของเราตรงกันหรือไม่ ความเชื่อหรือว่าในองค์กรต่างๆ เราจะเรียกว่าวิสัยทัศน์ หรือบางทีก็เรียกว่า purpose คือสาเหตุที่บริษัทดำรงอยู่เนี่ยของเราตรงกันไหม ถ้าเรามีความเชื่อตรงกันนะครับ มันจะสามารถเดินทางไปร่วมกันในเส้นทางเดียวกันได้ง่ายขึ้น และมันจะรู้สึกว่าทุกครั้งที่คุณเหนื่อย คุณหันไปข้างหลัง จะมีคน support คุณอยู่ วันก่อนผมเพิ่งคุยกับน้องๆนะครับ คุยผ่านซูมเนี่ยนะครับ คุยกันในออนไลน์ไม่ได้เจอหน้ากันหลายเดือนแล้วนะครับ ผมก็บอกเลยว่าตอนนี้งานบริษัทหนักมากนะครับ ขอขอบคุณทุกคนอย่างแท้จริงเลยว่า งานเราหนักกว่าสมัยที่เราทำงานที่ออฟฟิศ work from home นี่เราทำงานกันหนักขึ้น แต่ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ทำงานหนักคนเดียว ทุกคนทุกแผนกเราทำงานหนักร่วมกัน เราทำงานหนักไปด้วยกัน และถ้าใครก็ตามเหนื่อย ไม่ไหวขอให้หันมาบอกคนข้างๆ ถ้าใครรู้สึกว่าท้อขอให้หันมาบอกพี่ แล้วพวกเราจะไปอยู่ตรงนั้นเคียงข้างกับทุกคน อันนี้คือบอกกับน้องๆในบริษัทเอาไว้นะครับว่าเราทำงานกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแบก ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็หันมาบอกนะครับ เราจะมีเรียกว่า mentor เรามีพี่เลี้ยง เรามีเพื่อน เรามีตัวผมก็ลงไปคลุกคลีกับน้องๆเป็นประจำอยู่แล้ว ทีนี้เรากลับมาสรุปกันครับว่า Bitkub กับโชคดีที่เขาสร้างได้เอง ผมเน้นย้ำไฮไลท์เลยนะครับว่าโชคดีที่สร้างได้เองนั้น มันเกิดจาก 5 องค์ประกอบนี้นะครับ เจ้าของก็คือคุณท็อปเนี่ยนะ CEO นะครับเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน จากเดิมเป้าหมายทำ Crypto ตอนนี้เป้าหมายเป็นยูนิคอร์นซึ่งเขาเป็นยูนิคอร์นแล้วนะครับ และผมฟังใน วูดดี้นะครับ เป้าหมายถัดไปของคุณท็อปนี่น่าชื่นชมมาก เขาจะสร้างสิ่งที่ประเทศไทย ขาดไม่ได้ เรียกว่าเป็นแกนกลางหรือเป็นองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย วิสัยทัศน์ของคุณท็อปเนี่ยน่าชื่นชม อันนี้ข้อที่ 1 คือเป้าหมายเขาชัดเจนมาก เป้าหมายของคุณชัดเจนหรือยังครับ ข้อที่ 2 เขามีความเชื่อว่าเขาจะต้องทำจนกระทั่งเขาถึงเป้าหมาย แล้วคุณล่ะครับ มีความเชื่ออย่างแรงกล้า หรือบางครั้งเราเรียกว่าความศรัทธาหรือไม่ ข้อที่ 3 ครับ เขามีความอดทนอย่างหนักหน่วง มีความอึด และข้อที่ 4 ครับ เขามีวินัย วินัยกับความอดทนนะครับ ผมเคยพูดในคลิปของเรานะครับ ที่มีคนดูเยอะมากเลยนะครับ ว่าไอ้วินัยกับความอดทนเนี่ยผสมกับความเชื่อเนี่ยแหละ ที่มันจะทำให้คุณเดินทางไปถึงเป้าหมาย 3 องค์ประกอบนี้ยังไม่เพียงพอครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีข้อสุดท้ายคือความสามารถ พี่มินครับ ผมมีวินัย ผมมีความอดทน ผมมีความเชื่อทำไมผมยังวิ่งไปไม่ถึงไหนเลยพี่ สมมุติว่าผมอยากจะวิ่งมาราธอนนะ ผมวิ่งได้แค่ 5 โล 10 โล เพราะว่าน้องวิ่งผิดวิธีไง วิ่งแบบนี้แล้วมันเจ็บเข่า คุณอาจจะต้องมีโค้ชนะครับ ในการทำธุรกิจ บางครั้งคุณก็ต้องมีที่ปรึกษา อาจจะต้องมี mentor อาจจะต้องมีโค้ชเพื่อจะชี้แนะว่าจุดไหนที่คุณควรจะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จุดไหนที่คุณทำดีอยู่แล้วรักษามันไว้ จุดไหนที่คุณทำเท่าไหร่ก็ไม่ดี หาคนมาช่วยคุณเถอะ ดังนั้นคุณข้อแรกคือตัวคุณนะต้องวิเคราะห์ความสามารถของตัวเองก่อนว่า ฉันถนัดเรื่องไหนอยากจะเก่งเรื่องไหนและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ บางครั้งความสามารถที่คุณมี มันสามารถพัฒนาไปได้อีกแบบไร้ขีดจำกัด ถ้าคุณมีทิศทางที่ชัดเจน คุณมีวินัยที่มากพอ คุณมีความอดทนที่ต่อเนื่อง คุณจะเรียนรู้อย่างเช่นการตลาดออนไลน์ แต่ก่อนเรียนรู้แต่การซื้อ Facebook Ad นะครับ ผมสอน Facebook Ad สอน Google Ad ตอนนี้ผมต้องทะลวงตัวเองเนี่ยขึ้นมาสอนเรื่อง Data จากการสอนเรื่องของสื่อโฆษณา ผมต้องมาสอนเรื่องของ Paid Media คือสื่อโฆษณานะครับ Own Media แต่ก่อนผมสอนแล้วนะ อยู่ใน Google Analytics Earn Media ตอนนี้ผมต้องมาสอนเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับ Social Listening นะครับ การวิเคราะห์แบรนด์ การวิเคราะห์ภาพลักษณ์โดยรวมของบริษัท การปกป้องแบรนด์จาก Crisis ผมจะทำได้ยังไงครับถ้าความสามารถเบื้องต้นผมไม่มีและผมกำลังจะไปสู่บันไดที่สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเรียนอะไรก็ตามแต่เนี่ยขอให้คุณมีพื้นฐานนะครับที่แข็งแกร่งวันก่อนเพิ่ง พาลูกไปเรียน free running นะครับแล้วก็ โค้ชนะครับคนที่สอนก็บอกว่าน้องยังไม่ถึงเลเวลเด็กโตนะครับลูกผมก็บอกว่าเลเวลเด็กเล็กนะมันง่ายไปอยากจะไปเรียนเลเวลเด็กโต ผมก็จะย้ำกับลูกว่าพื้นฐานคือสิ่งที่สำคัญ นั่นคือสาเหตุที่คุณต้องทำซ้ำๆซ้ำๆพื้นฐานให้แข็งแกร่งขาต้องแข็งแรงมือต้องแข็งแรง free running คือการแบบกระโดดปีนป่ายเหมือนนินจาเนาะ คุณถึงจะไปยัง step ถัดไปได้อย่าใจร้อน ดังนั้นถ้าคุณมีพื้นฐานความสามารถเบื้องต้นแล้วเนี่ยค่อยๆต่อยอดของตัวเองไป อาจจะเริ่มต้นง่ายๆด้วยการกด subscribe ช่องของ Real Smart Academy นะครับผมจะเอาความรู้ทางด้านธุรกิจการตลาดเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจคลิปตอนนี้เป็นตอนวันของวันศุกร์บางทีก็เอาหนังมาเล่านะครับแต่วันนี้ผมเอาเรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าคุณท๊อป จิรายุสนะครับที่เป็นเจ้าของ Bitkub ที่วันนี้เป็นตัวอย่างของคนไทย ที่สร้างธุรกิจจากไม่มีอะไรกลายเป็นมูลค่าบริษัท 35,000 กว่าล้านได้ ผมเชื่อว่าอนาคตชีวิตคุณท็อปจะเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจเหมือนกับเถ้าแก่น้อยนะครับและอยากให้เด็กทุกคนมาแกะรอยความสำเร็จ ของคุณท็อปของทุกคนที่ประสบความสำเร็จกันแล้วถอดองค์ประกอบแบบที่ผมเล่าให้ฟังดูว่า มันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นทั้ง5องค์ประกอบ อย่างน้อยขอให้คุณเริ่มต้นสัก1องค์ประกอบก่อนได้หรือไม่ เริ่มต้นที่ความสามารถก่อนได้ไหมเริ่มต้นที่เป้าหมายก่อนได้ไหมเริ่มต้นที่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วค่อยๆมององค์ประกอบที่เหลือแล้ววันหนึ่งครับคุณจะประสบความสำเร็จในขณะที่ใครหลายๆคนหันมาบอกคุณว่าโชคดีจังเลย แล้วคุณจะตอบเขากลับไปได้เต็มปากว่าโชคดี ที่ผมสร้างได้เอง วันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสกุลจาก Real Smart Academy สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ